โบว์ แวนด้าเผยกอดของพ่อในรอบหลายสิบปี ภูมิใจที่สุดในชีวิต ทำตามฝันพ่อ สุดเซอร์ไพรส์ครับฝันพ่อเป็นจริงแล้ว โบว์ แวนด้าครับโพสต์คลิปและภาพหลอกพ่อว่าจะพามางานอีเวนต์แต่ทำเซอร์ไพรส์ถอยรถหรูที่พ่อชอบมากให้พ่อทำความฝันของพ่อเป็นจริง พร้อมกับเผยด้วยครับว่า ผ่านมาในชีวิตจำได้ว่ากอดพ่อนับครั้งได้ และกอดที่ผ่านๆมาก็เป็นการกอดที่พ่อพยายามปลอบใจ ไม่ให้โบร้องไห้กับเรื่องที่โบเสียใจ และนี่คือกอดของพ่อในรอบหลายสิบปี ที่โบดีใจและภูมิใจที่สุดในชีวิต ที่ทำให้พ่อกับแม่ดีใจ จำได้ว่าตอนโบเด็กๆ ความฝันพ่อคืออยากได้รถที่พ่อชอบมาก เห็นพ่อพยายามทำงานทุกอย่าง อุปสรรคมันมากมายจนพ่อไม่สามารถทำความฝันของพ่อได้ วันนี้โบอายุ 40 แล้ว คงไม่สายเกินไปนะพ่อ ที่โบจะทำความฝันของพ่อให้เป็นจริง ของขวัญชิ้นนี้ได้มาจากการทำงานที่โบรัก และมุ่งมั่นตั้งใจกับบทบาทเจ้าของสกินแคร์ และจะตั้งใจทำต่อไป คราวหน้าขอโบบ้างนะ แต่โบขอโทษพ่อกับแม่นะ ที่โกหกว่าจะพาพ่อกับแม่มางานอีเวนต์ แต่งตัวซะหล่อเลย แฮชแท็กกันแดดแม่โบ แฮชแท็กมนุษย์แม่เลี้ยงเดี่ยว โดยมีคนบันเทิงนะครับมาร่วมยินดีและชื่นชมกับความสามารถความขยันของแม่เลี้ยงเดี่ยวอาทิสาวแหม่มคัทลียานะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ชมด้วยว่าเก่งที่สุดน้อง น่ารักที่สุดเลย ขอให้น้องเจริญก้าวหน้าในทุกๆเรื่องนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้เสมอ ส่วนสาวกุ๊กกิติการนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักมากเลยค่ะ กตัญญูรู้คุณพ่อแม่อย่างนี้ครับ ไม่มีเจ็บไม่มีจนจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ